คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
จุดตรงเนี้ยเราจะเห็นคนส่วนใหญ่ที่เขาถ่ายรูปอะทราย
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเหมือนลายงู ถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาลองมือมือถือเราถ่าย
บางคน หนูไม่เคยเจอ มา
แต่เจดีย์นี้มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ท่านได้เก็บไว้มานานเหลือเกิน
ใช่
นั่นคืออะไรครับ
ก็คือนี่แหละกาลนาคราชหนังงู
การละนาคราชหนังงู
ที่ ไว้ตรงนี้ เพื่อรักษาวัดแห่งนี้
หนังงูนี่ก็คือการละนาคราชที่รักษาวัดแห่งนี้ขอดูเป็นบุญตาหน่อยได้ไหมครับพระคุณ
ได้ได้
และพระอาจารย์เล่าให้ฟังว่าหนังงูนี้มีมาช้านานกว่าเจ็ดสิบปีแล้วเนื่องจากมีพรานนำมาถวายให้ และหลวงปู่คำพันธ์ก็ได้ลงอักขระไว้เพื่อเป็นสิริมงคล
กาลนาคราชนี่จะเป็นพญานาคที่มีความพิเศษไม่เหมือนกับพญานาคทั่วไปกาลนาคราชนี่ จะมีความเกี่ยวพันกับพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระเกจินี่ท่านทำตะกรุดหนังกาลนาคมันท่านจะเรียกว่ากาลนาคนอนกินพญานาคแห่งความอุดมสมบูรณ์
วันนี้หนูจะขอขึ้นถ้ำนาคาขนลุกจังขนลุกมากเลยอะ
ใช่ตั้งแต่พระจับเมื่อกี้
อุ้ย
มาก
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้แอป ถ้าสมมติจะพูดถึงภูลังกาเนี่ยเป็นดินแดนลึกลับคุณมาจะขึ้นถ้ำถ้ำนาคาขอให้ลองแวะมาไหว้ดูนะฮะแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่อยู่ในเจดีย์นี้ แต่คงจะมาจับอย่างนี้ได้ไม่ไม่ท่านคงไม่ให้ใครจับแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสมา มากราบมาไหว้มาบูชาอุ้ยตายแล้ว
ตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาประชาชนที่มีจิตศรัทธาต่างหลั่งไหลมาณภูลังกาแห่งนี้เพื่อมาสักการะด้วยหัวใจกราบไหว้ให้ความเคารพ บางคนก็พบเจอกับสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้ บางคนกลับไปพบเจอแต่สิ่งดีๆรวมถึงโชคลาภหรือแม้แต่สิ่งที่คาดหวังไว้ก็จะได้ดังใจปรารถนา ทำให้ทุกเสียงล้วนมั่นใจว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นล้วนเป็นเพราะบารมีขององค์พญานาค
แล้วก็คือจะฝันอยู่ตลอดว่าไปที่ภูภูหนึ่งแล้วก็มันจะมีลายหินแปลกๆแล้วมันเหมือนมีประตูเข้าออกเพราะว่าจะฝันอยู่อยู่อยู่อย่างนี้ ทุกครั้งที่เข้า ไอ ซี ยู เข้า ไอ ซี ยู ประมาณหกครั้ง ตายประมาณสองครั้ง <laughs> ที่หมอปั๊มหัวใจ ก็เป็นเป็นเรื่องของต้องตามหาว่าภูที่เนี่ยมันอยู่ที่ไหน เรามาเจอเอ้า มันคือตรงนี้
เหมือนกับว่าก็มีฝันก่อนที่จะขึ้นค่ะ เห็นงูแบบเยอะๆเลยอะค่ะ
ตำนานพญานาคผู้เฝ้าภูลังกานั้นเชื่อมโยงกับคำสาปและปู่อือลือ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันว่าบนภูลังกาอันสลับซับซ้อนแห่งนี้มีงูใหญ่คอยคุ้มครองอยู่ และครั้งนี้คชาภาพาไปดูก็ได้มีโอกาสได้กลับมาเยือนที่แห่งนี้อีกครั้ง พร้อมกับหอบเอาพลังใจที่เต็มเปี่ยมเพื่อให้ได้ไปถึงถ้ำนาคาอีกรอบ ภูลังกาเป็นที่รู้จักเพียงชั่วข้ามคืนในโลกออนไลน์จากการค้นพบถ้ำนาคา ที่นับตั้งแต่วันที่เปิดมาก็มีผู้คนเรือนหมื่นผู้มีศรัทธาในองค์พญานาคที่จะต้องเดินทางมาขึ้นถ้ำนาคา และภาพถ่ายหนึ่งในนั้นก็คือภาพของนักท่องเที่ยวที่มาตามรอยคุณมดดำ
พี่เขามาประมาณช่วงเที่ยงกับบ่าย แล้วหนูพาพี่เขาเดินขึ้นไปเรื่อยๆก็ไม่ได้เอะใจค่ะ ถ่ายรูปธรรมดาปกติ พี่เขาก็ถือกล้องแบบนิ่งๆเลยนะพี่ แล้วทีเนี้ยมันมีลายงูน่ะ ลายงูน่ะขึ้นมา
ถ่ายเห็นบอกว่าทุกคนเห็นหมด
เห็นทุกคนค่ะ เหมือนที่งูเลื้อย แต่ว่าไม่ได้เลื้อยเป็นเป็นโค้งแบบนี้ เขาจะเลื้อยแบบฟึบไปอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนลุงเป็นอ้อมไปอะพี่ อ้อมไปทีนึงปุ๊บ แล้วก็กลับมาอีกทีนึง แล้วก็พี่เขากดชัตเตอร์เลย
พี่มด ตรงนี้ในภาพที่เห็นงูเลื้อยผ่าน
ณจุดตรงนี้เราขึ้นมาสักนิดนึงนะฮะจุดตรงนี้เราจะเห็นคนส่วนใหญ่ที่เขาถ่ายรูปอะทราย
ค่ะ อืมค่ะ
จะเป็นเหมือนลายงู
อืม
จะเป็นเหมือนลายงูเนี่ยผ่านตรงนี้
ค่ะ
อืม
น้องเคย
แนนค่ะ
หนูเป็นเด็กรุ่นใหม่หนูเชื่อเรื่องพญานาคบอ
เชื่อค่ะ
ทำไมอะ
ไม่แบบขอแล้วได้เลยนะคะ
ที่เนี่ยเหรอแต่ตรงเนี้ยจุดที่เราเดินขึ้นมาตรงเนี้ยเหมือนเหมือน ทางเข้าบ้านเขาแล้ว ตรงนี้คนส่วนใหญ่เขาเจออะไรกันลูก
ลายพญานาคบางคนเขาก็เจอเป็นลายสีรุ้งเป็นเป็นตัวเฉยๆไม่มีลายก็มีค่ะ
เรื่องเล่าตามตำนานและภาพถ่ายที่ติดภาพแสงคล้ายงูนั้นปรากฏว่าเป็นของคนที่ขึ้นถ้ำนาคา และภาพดังกล่าวถูกเชื่อมโยงไปยังหนังงูยักษ์ของพระอาจารย์วินิตเจ้าอาวาสวัดทิติสารารามผู้พบถ้ำนาคา
มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนที่พบเจอคนที่เขาศรัทธาเขาก็เชื่อว่าเออนั่น มีองค์ปู่มีอะไรมาปรากฏตัวให้เขาเห็นก็สร้างศรัทธา ขึ้นในใจเขา พูดแบบ กลางๆเนาะบอกยังไงนะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะแต่ในส่วนว่าเออพวกกายทิพย์พวกอะไรไหมนั่นอาจารย์ก็บอกไม่ได้อะนะ มันต้องมีมันมีอยู่แล้วล่ะตาม ถ้ำตามหลืบตามต้นไม้ใหญ่ๆก็คือ ต้องมีรุกขเทวดามีกายทิพย์อยู่อยู่แล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาลองมือถือเราถ่ายมาเรามาถ่ายด้วยกันมา รอถ่ายตรงไหน
ตรงนี้เลยค่ะยืนตรงนี้เลย ไหมคะ
อันนี้เราไม่ได้มีแสงอะไรนะคะ ตื่นเต้นอะไรกันหรอ ไม่มีอ่ะแต่จุดตรงนี้ที่เขาบอกว่าส่วนใหญ่ไฟถ่ายจะเห็นกันตรงนี้แล้วหนูเคยเจออะไรลูก
ใช่ หนูไม่เคยเจอค่ะแต่ว่า
ไหน
ค่ะ
หนูเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนจังหวัดบึงกาฬเลยค่ะ
เหรอคะหนูเชื่อเรื่องพญานาคหรือ
บ้า
นี่ไงพี่ชาย
บ้า
สดๆร้อนๆเลยนะเนี่ย
เนี่ย ก็เป็นลายงูอ่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างหาคำตอบไม่ได้ แต่สิ่งที่ได้ก็คือความสมหวังดังใจที่ขอไว้ ยิ่งทำให้สร้างความศรัทธาขึ้นอย่างเปี่ยมล้น
เป็นลายงูเลยอ่ะ
หนูจะไปกับพี่ไหม
ไปด้วยก็ได้ค่ะ
ไปด้วยกันหนูไปกี่รอบแล้ว
ก็ได้
ขึ้นขึ้นหลายรอบแล้วค่ะ
วันนี้
วันนี้ยังไม่ได้ขึ้นรอพี่ค่ะ
โอ้ยดีจังดีจังไปไปด้วยกัน
ท่านผู้ชมครับเรื่องช่อง เปลี่ยนกันเลยฮะปีใหม่นี้ครับ มาตูมบอกตรงนี้แหละคือจุดเปลี่ยนชีวิตมาตูมยังไง
คือตุมมีความรู้สึกตุมสัมผัสได้ว่าพ่อปู่หรือจะอยู่อีกไม่ไม่ไม่นาน